ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องคิดถึงนักเตะคนนี้ไปมากก็น้อยนะครับ เขาเคยเป็นหนึ่งในสามประสานที่อันตรายที่สุดในโลกนะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมามากมายกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ และตอนนี้เขาก็เป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติเวลส์อีกด้วยนะ ใช่ครับนักเตะที่ผมกำลังพูดถึงนั้น เขาคือกาเร็ธ เบลนั่นเอง สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เรามาอยู่กับการรีวิวกาเร็ธ เบลนะครับในเวอร์ชั่นของทีมชาตินะ ก็เวอร์ชันนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะได้นะครับ ก็สามารถไปเปิดที่แมทพาสได้นะ แค่ สองร้อยห้าสิบ ทองเองเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็น ราคาที่ถูกมากนะ เออโคตรถูกเลยนะครับ ก็ไปเปิดกันได้นะครับ เปิดปุ๊บก็จะได้เอามาเล่นกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆกันก่อนนะครับ ของกาเร็ธ เบลในเวอร์ชั่นทีมชาตินะ playstyle นะครับเป็น Prolific Winger นะ ส่วน stat ข้างในก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเด่นนะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าเองนะครับ ส่วนลูกโค้งก็ แปดสิบสอง นะ ก็เด่นเด่นออกมานะครับ แล้วก็ kick power ก็เด่นด้วยนะ ก็คือ แปดสิบห้า นะครับ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดแต่ก็ใช้ได้ดีครับในระดับที่ high เลยนะ ส่วน skill ก็มีประมาณนี้ครับ มี skill เลี้ยง แล้วก็โอ้มี skill ยิงด้วยนะ มี knuckle shot มี dipping shot แล้วก็มี racing shot นะครับถือว่าดีมากเลย มี skill ส่งด้วยนะ มี skill เปิดบอลแม่นด้วยนะครับสำหรับกาเร็ธ เบลในเวอร์ชันนี้นะ ก็สำหรับกาเร็ธ เบลเนี่ยเขาจะมี สองเวอร์ชันเนาะ มีเวอร์ชัน standard แล้วก็มีเวอร์ชันนี้นะครับ มีแค่ สองเวอร์ชันนะในเกมนี้นะ ส่วนการอัพค่าพลังนะ ผมจะเอาตามที่ เอ ไอ เขาจัดให้นะครับ เพราะว่าผมผมไปดูในแอป Database มาแล้วก็ มันยังไม่มีนะยังมันยังไม่มีวิธีการอัพนะครับ ผมก็เลยจะอัพตามนี้ก็แล้วกันนะ การเลี้ยงบอลของบอลเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ถึง แปดสิบหก เลยนะ ส่วนการส่งสั้นส่งยาวก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้ดีมาก ส่วนการจับสกอร์ก็ใช้ได้เหมือนกัน เจ็ดสิบแปด เองนะ ลูกตั้งเตะก็ แปดสิบสาม ครับ ลูกโค้งนี่ แปดสิบหก นะ ก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนความเร็วก็ แปดสิบห้า ครับ speed ต้นก็ แปดสิบสี่ นะ โอ้ kick power ก็ สิบสาม ครับแน่น่าจะเตะแรงมากเลยนะ ส่วน balance กับ stamina ก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง นะครับ เออ ก็น้อยนะ น้อย ผมก็จะเอาตามนี้นะครับ หรือถ้าใครมีวิธีอื่นๆก็เอามาแนะนำได้นะ แต่ว่าผมเอาตามนี้แหละ รวดเร็วดีนะ ส่วนค่าพลังสูงสุดก็ได้ที่ เก้าสิบหก นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับสำหรับค่าพลังโดยรวมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะ ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวกาเร็ธ เบลในเวอร์ชันของทีมชาตินะครับ เอ่อแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเหมือนกันทุกคลิปเลยนะว่า การรีวิวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าหากไม่ตรงกับใครเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดต่างความรู้สึกนั่นนะโอเคครับ เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะผมขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อกาเรตเบลนะนั่นก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลนะเพราะว่าเขาเป็นตัวริมเส้นนะการเลี้ยงบอลครองบอลก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งการเลี้ยงบอลครองบอลของเขาเนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะเอออยู่ในระดับที่ดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหลบศัตรูหรือว่าการเลี้ยงบอลขึ้นไปข้างหน้าอะไรเงี้ยคือเขาทำได้ดีนะครับแต่ว่านั่นแหละมัน ติดอยู่นิดหนึ่งนะเพราะว่า skill เลี้ยงของเขามันค่อนข้างที่จะใช้งานยากนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้บ่อยๆด้วยนะ แล้วก็สไตล์ของเขามันก็ไม่ใช่สไตล์แบบเออยังไงแบบโชว์ลีลาเลี้ยงบอลอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็เลยให้อยู่ ในระดับที่ดีนะสำหรับการเรตเบลนะครับในการเลี้ยงบอลครองบอลนะ ส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะนั่นก็คือเรื่องของความเร็วเนาะ ความเร็วของเขาเนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ เอ่อดีนะเออถามว่าเร็วไหมมันก็เร็วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะก็เร็วในระดับหนึ่งนะครับก็สามารถ เอาไปวิ่งกระชากหนีคู่ต่อสู้ได้ในแบบระยะสั้นๆนะแต่ถ้าแบบระยะยาวๆอะไรเงี้ยคือบางทีก็อาจจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่า อาจจะเจอกองหลังหรือว่ากองกลางตัวรับของเขาที่แบบมีความเร็วพอๆกับกาเรตเบลเนี่ยเออเบียดแย่งได้เพราะว่า ค่าความแข็งแกร่งของเขามันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะเออก็อาจจะโดนเบียดอาจจะโดนแย่งได้ใน ในเวลาที่เราวิ่งนะเออมันก็อาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้นะครับเวลา เราเจอพวกกองหลังแบบตัว meta อะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้นะในเรื่องของความเร็วนะครับ และเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์นะการจบสกอร์ของเขาผมให้อยู่ในระดับที่ ปกตินะเอาไปใช้งานได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมันก็อยู่ในระดับที่ปกตินะครับความคมของเขาก็ มีไหมมันก็มีนะครับแต่มันไม่ได้มีมากนะ ความคมของเขามันก็ไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับเอ่อพวกกองหน้าได้อยู่แล้วนะเออคือเขาเป็นปีกอ่ะเออความคมของเขามันก็เลยแบบมันมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะเอออย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการยิงไกลนะคือแบบมันมีโอกาสที่จะเป็นประตูสูงกว่าการยิงในกรอบเขตโทษอีกนะคือมันแปลกมากนะครับเข้าใจใช่ไหมคือแบบ ยิงในกรอบเขตโทษแม่งหวังผลไม่ค่อยได้นะแต่ถ้ายิงแบบนอกกรอบเขตโทษอะหวังผลได้นะ ซึ่งมันก็เป็นปกติของกาเรตเบลอยู่แล้วนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าค่าพลังการยิงแรงของเขามัน เยอะมากนะเก้าสิบห้านะครับซึ่งทำให้การยิงในก็นอกกรอบเขตโทษเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบใช้งานได้ดีกันเลยทีเดียวนะ ไหนจะแบบเอ่อความโค้งของลูกที่ยิงออกไปอีกนะครับถามว่ามันโค้งไหมมันก็โค้งในระดับหนึ่งนะมันไม่ได้โค้งมากนะครับ แต่ว่าพอเอาไปเล่นแบบรวมๆแล้วเนี่ยเอาไปเล่นแบบยิงไกลอะไรเงี้ยคือแบบ มันเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่แบบถ้าถ้าเอาไปเล่นแบบยิงไกลอ่ะคือมันแบบมันเป็นเป็นตัวที่แบบยิงไกลสนุกมากนะครับสำหรับการเดเบลในเวอร์ชันนี้นะผมไม่รู้ว่าเวอร์ชัน standard มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า การเรเบลในเวอร์ชันนี้เนี่ยโอ้โหยิงไกลสนุกมากครับต้องต้องลองเล่นนะเออสำหรับไทยยิงไกลเนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอนนะสำหรับการเรเบลในเวอร์ชันของ แมตช์พาสนะครับหรือเวอร์ชันของทีมชาตินะ ส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องนี้เขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่แค่ดีครับคือดีมากนะสำหรับเรื่องนี้นั่นก็คือการเปิดบอลนะครับหรือว่าการ cross บอลนะคือแบบ โคตรดีครับคือแบบ เปิดทีได้เข้าหัวนะคือสายเปิดวงน่าจะชอบนะครับสำหรับการเรดเบลนะเพราะว่า เขามี skill เอ่อ pinpoint crossing เนาะคือแบบโอ้โหมันโคตรดีอะคุณผู้ชมคือต้องไปลองเล่นนะถ้าแบบ เขาเปิดบอลเขาไม่ใช่เปิดบอลด้วยใช้เท้าด้านในนะครับคือเขาใช้เอ่อเท้าด้านนอกนะคือแบบไม่โคตรดีอะแบบ มันเปิดบอลทีมันมันสวยด้วยนะเปิดทีเข้าหัวเปิดทีเข้าหัวคือแบบโอ้โหมันมันดีมากครับอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้คือ พูดความจริงนะครับจากหลังจากที่ไปลองเล่นมานะเออคือมันมันดีมากครับสำหรับการ cross บอลหรือว่าการเปิดบอลของการเรดเบลในเวอร์ชันนี้นะ เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือ เรื่องของการ เอ่อตั้งเตะเนาะหรือว่าลูกตั้งเตะหรือว่า ลูกเตะมุมหรือว่าลูกเตะฟรีคิกอะไรพวกนี้นะเออคือแบบ เขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับสำหรับเอ่อลูกตั้งเตะนะ คือค่าพลังของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสมดุลนะครับทั้งค่าพลังการ ยิงโค้งนะคือแบบมันไม่ได้โค้งแบบเวอร์อ่ะเออคือมันโค้งแบบพอดีพอดีนะครับแล้วก็ค่าพลังในการยิงมันค่อนข้างที่จะแรงนะมันก็เลยทำให้แบบ เวลาเปิดมุมหรือว่าการยิงลูกฟรีคิกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักที่มันดีนะครับเออมันมีน้ำหนักที่พอดีนะเออ แล้วก็อีกอย่างค่าพลังตั้งเตะของเขามันก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้เอ่อลูกตั้งเตะของกาเรตเบลในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดีในระดับหนึ่งนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้นะ มาเราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับผมขอพูดถึงข้อเสียบ้างนะข้อเสียของเขามี อยู่สองอย่างนะสำหรับผมนะครับนั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งเนาะแล้วก็เรื่องของสมดุลนะ ก็ผมขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วความแข็งแกร่งของเขาถามว่ามัน มันแย่ขนาดนั้นมันก็ไม่ได้แย่นะเออแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเหมือนกันนะครับซึ่ง อาจจะมีบางจังหวะนะแบบเราโดนเบียดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เสียบอลง่ายๆไปเลยนะคือแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเอ่อความแข็งแกร่งนะคือแบบ มันมันเสียหลักง่ายเกินไปครับเออคือแบบโดนเบียดนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วบางทีก็นอนกับพื้นแล้วนะครับ หรือบางทีมันก็แบบเสียจังหวะไปเลยนะทั้งๆที่จังหวะนั้นมันมันน่าจะไปต่อได้นะครับเออนั่นแหละ ผมก็เลยมองว่าความแข็งแกร่งของเขานะมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของกาเรตเบลในเวอร์ชันนี้เลยนะ ส่วนเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของความสมดุลเนาะความสมดุลของเขาผมให้อยู่ในระดับที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็มันมันไม่ได้แย่ละขนาดนั้นนะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นแหละเออซึ่ง บางทีแบบ movement ในการวิ่งอะไรเงี้ยมันก็ก็วิ่งแปลกๆอ่ะมันแบบไม่วิ่งแบบธรรมชาติสักเท่าไหร่นะสำหรับการเรเบลในเวอร์ชันนี้นะครับ คือมันมันวิ่งแบบมันไม่ค่อยมีความสมดุลในร่างกายสักเท่าไหร่นะเออคือผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกไงนะแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับคือแบบ มันวิ่งแบบแข็งๆแบบมันแบบไม่ได้แบบมีความพลิ้วหรือว่ามีความเป็นธรรมชาติอะไรสักเท่าไหร่นะสำหรับความสมดุลของกาเรตเบลในเวอร์ชันนี้นะ หรือว่าจะเป็นลูกยิงอะไรเงี้ยเออมันแบบ มันจะยิงแบบเหมือนมันฝืนยังไงไม่รู้นะเออผมไม่รู้แล้วว่าคนอื่นรู้สึกไงแต่ผมรู้สึกแบบนี้นะครับ เออแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกนะนั่นก็คือเรื่องของความอึดเนาะ ความอึดของเขาก็สามารถใช้ได้ประมาณถ้าแบบได้แบบเต็มที่นะคือได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีนะครับก็ เอาไปเล่น เก้าสิบ นาทีได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่ก็อาจจะต้องทนนิดหนึ่งนะครับใน สิบ นาทีสุดท้ายนะเพราะว่าเออบางทีเขาก็อาจจะไม่วิ่งเติมเกมรุกเลยก็มีนะครับซึ่งผมก็เจอบ่อยมากนะเวลาแบบ stamina เขาใกล้หมดอะไรเงี้ยคือเขาไม่ค่อยเติมเกมรุกสักเท่าไหร่นะสำหรับเออเรื่องของความอืดของเขานะครับก็อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งเนาะเออ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวกาเรตเบลในเวอร์ชันของทีมชาตินะหรือเวอร์ชันแมทพาสนะครับ ก็ถ้าหากใครดูแล้วชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะถ้าหาก มีตรงไหนพูดผิดนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าผมเอ่อผมมึนงงนิดหนึ่งนะเพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้นะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย